สวัสดีครับ ในการตั้งค่าทีวีนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าเลือกที่ระบบนะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่าขั้นสูง เลือกโหมดในร้านค้านะครับ เมื่อเราเลือกโหมดในร้านค้าแล้วเนี่ย มันจะขึ้นวิดีโอเป็นวิดีโอเดโมขึ้นมานะครับ ต่อไปเราก็มาที่การตั้งค่าเล่นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเลือกหน้าร้านเป็นรูปภาพในตัวด้วยเนี่ย และเมื่อเราเลือกโหมดภาพในตัวนะครับ ภาพที่จะปรากฏโชว์บนหน้าจอทีวีก็จะเป็นภาพเดโมรันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้เปลี่ยนก็คือเรากดที่การตั้งค่าเล่นอัตโนมัติ แล้วก็เลือกติ๊กวิดีโอในตัวนะครับ แล้วก็เลือกเอารูปภาพในตัวออก เพียงเท่านี้มันก็จะได้วิดีโอที่มีไฟล์วิดีโอรันไปเรื่อยๆ ภาพจะสวยกว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว้าวและประทับใจตั้งแต่แรกพบเลย เป็นหลักการของการตลาดในเรื่อง First Impression นั่นเอง ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ